สวัสดีค่ะ ทำขนมง่ายๆกับ Bake with Aun นะคะ เชฟตู่นะคะ วันนี้จะพาทุกคนทำคัพเค้กชาไทยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ มา
พร้อมแล้ว
ตัวนี้เขาเรียกว่าชิฟฟ่อนวานิลาค่ะ ทุกคนค่ะ บางคนบอกว่าเชฟคะทำไมสอนแต่ชิฟฟ่อนทุกคน เชฟว่าชิฟฟ่อนมันง่าย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราอยากได้ texture แบบเนื้อ butter อะไรแบบนี้พี่พี่จ๋า
ค่ะ
ขอให้เราทำเป็นเนื้อ sponge ถ้าเค้ก sponge ก็จะง่ายไปอีก
ง่ายไปอีก
เอาทุกอย่างรวมกันแล้วก็ตีให้เข้ากันแค่ ห้าถึงหก นาทีแค่นั้นพี่พี่จ๋า
ค่ะ
หยอดน้ำมันแล้วก็ตีเข้ากันแค่นั้นได้แล้ว แต่ถ้าเนื้อชิฟฟ่อนเราต้องมาแยกไข่แดงไข่ขาวแบบนี้ค่ะ
อ่า
ส่วนผสมแรกนะจ๊ะพี่พี่จ๋าไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวก็จะมีที่เชฟแยกไว้แล้วค่ะ ไข่ขาวสี่ฟองพี่พี่จ๋า น้ำตาลทรายขาว ห้าสิบ กรัมค่ะ
ว้าว
แล้วก็ cream of tartar หนึ่งทับสี่ช้อนชา
ว้าว
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นส่วนของไข่แดงไข่แดงก็จะเป็นไข่ที่เราแยกไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
ทุกคนสดมากขนาดแยกยังไม่แตก อันนี้คือไข่สดมากๆเลย ไข่แดงสี่ฟอง น้ำตาลป่น ยี่สิบห้า กรัมค่ะ น้ำมันพืช ห้าสิบ กรัม ตัวนี้เชฟใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า หกสิบ กรัมค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าคนไหนอยากได้เป็นเนื้อเค้ก เป็นเนื้อชาไทยพี่พี่จ๋า เราเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นน้ำชาไทยได้
ค่ะ
อันดับแรกเราจะมาทำส่วนของเนื้อเค้กกันก่อนค่ะทุกคนค่ะ เทไข่แดงลงไปได้เลยจ้า
ไข่แดงคือสีสดมาก
ทุกคนสดมาก และเราก็ใช้ตะกร้อมือคนค่ะ น้ำตาลป่นลงไปนะ นี่ แล้วก็คนค่ะ นี่ ทุกคนค่ะ ขั้นตอนนี้แนะนำให้ทุกคนคนจนกว่าน้ำตาลป่นละลายเข้ากันกับไข่แดงนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่งั้นมันจะทำให้เค้กของเรามีกลิ่นคาวนะ พอเข้ากันอย่างนี้ทุกคนค่ะ เราก็ใส่ส่วนของน้ำเปล่าลงไป ถ้าอยากเป็นเนื้อชาไทยแนะนำให้เป็นน้ำชาไทยนะคะ แล้วก็น้ำมันค่ะ นี่ หลังจากนั้นก็คนค่ะ เราก็ใส่แป้งเค้กลงไป ตามด้วยผงฟู เชฟบอกแล้วว่าเนื้อชิฟฟ่อนวานิลาทำง่าย
ใช่
ผงวานิลาค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนผสมได้เลยค่ะ นี่
หอมหอม
นะคะนี่หลังจากนั้นพี่พี่จ๋าเราก็จะพักส่วนของเนื้อเค้กไว้นะส่วนของไข่แดงนะทีนี้เชฟก็จะมาตีส่วนของไข่ขาวกันค่ะนี่นะเชฟใช้เป็นเครื่องตีเจ็ดลิตรของ Bake with Aun ทุกคนสวยมาก
สวยมาก
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้อวยพี่พี่จ๋าเรื่องจริงนะจ๊ะเราก็เทไข่ขาวลงไปเชฟขอเทฝั่งนี้นะ
อ่า
อ่าตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะทุกคน
เดี๋ยวทวนสูตรอีกครั้งนะคะได้เลย
จ้าได้เลยค่ะได้เลยค่ะทุกคนพี่ๆไม่ต้องกังวลนะสูตรเดี๋ยวเชฟเดี๋ยวเดี๋ยวไอเอาไว้ให้หน้าเพจเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะโอเคทุกคนค่ะเราใส่ cream of tartar ลงไปแล้วนะจ๊ะแล้วก็หัวตีที่ใช้ตีนะเชฟใช้เป็นหัวตีตะกร้อนะคะทุกคนค่ะ นี่ อาจจะน้อยนิดนึงนะแต่ว่าตัวนี้จะใช้เวลาตีเพราะว่าตัวนี้มันเป็นโถเจ็ดลิตรนะคะทุกคนค่ะไข่สี่ฟองถือว่าน้อยเนาะอ่ะเราจะใช้เวลาในการตี นานนิดนึง
ดีค่ะพี่วิจ๋าสำหรับใครที่มีคำถามนะคะพิมพ์มาได้เลย
อุ๊ย ทุกคนตั้งยอดอ่อนมากๆเลยนี่จ๋าพอเราได้ส่วนของไข่ขาวแล้วนะจ๊ะ ทุกคนดูสิไข่สี่ฟองนะจ๊ะ การที่เราจะตีไข่ขาวให้ตั้งยอดอ่อนนะพี่ๆก็อยู่ที่เครื่องตีเราด้วยนะคะทุกคนขานี่ เดี๋ยวเชฟขอ ปาดเอาให้หมดก่อนนะคะทุกคน นี่ นี่เบามากเชฟทีน่า
ใช่
เนื้อเค้กแบบมองดูแล้วแบบว่าเบามากและเราก็ใช้ตะกร้อมือคน คนแป๊บเดียวค่ะ อ่าหลังจากนั้นเราก็ใช้เป็นไม้พายตะล่อมเอาค่ะ
เริ่มรู้ใจเชฟแล้ว
อ่า เนี่ย
โอ้สวยมากพี่จ๋า
เนี่ยทุกคนในระหว่างนี้นะพี่ๆก็คนให้เข้ากันทุกคนขาวิธีการคนก็เหมือนกันอย่าคนนานนะเนื้อชิฟฟ่อนเขาต้องการความละมุนความเบานะคะทุกคน เดี๋ยวเชฟขอ warm เตาก่อนนะแล้ววันนี้นะเตาที่ใช้นะคะจะเป็นเตาของ Bake with Aun นะทุกคนตัวนี้นะ หกสิบลิตรค่ะสีชมพูเชฟขอ warm เตาเค้กคัพเค้กนะเราจะอบไฟบนไฟล่างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะทุกคน
ค่ะ
อบประมาณสิบห้านาทีค่ะ หมุนไปเลยค่ะ warm เตาไว้ก่อน นี่นะจ๊ะเขาเรียกว่าถ้วยจีบสแตนเลสพี่พี่จ๋าเชฟใช้นะคะเป็นเบอร์เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สามนิ้วพี่พี่จ๋าไปหาซื้อที่ร้านเบเกอรี่ได้เลยนะคะทุกคน
ค่ะ
แล้วก็ถ้วยกระดาษถ้วยจีบกระดาษเบอร์ สามสองหนึ่งแปด ตัวนี้ใช้งานได้ตลอดกาล
อ่า
ซื้อหนึ่งแถวได้ตั้งแปดร้อยใบพี่ๆ
ค่ะ
อ่าซื้อหนึ่งแถวแถวละไม่กี่บาทนะคะทุกคนขามีหลายสี เราจะเอาเป็นสีแดง สีลายการ์ตูนก็มีลายอะไรนะสตรอเบอรี่อะไรมีหมดนะคะทุกคนไปหาซื้อได้เลยนะ สูตรหนึ่งได้ประมาณ ยี่สิบ ถ้วยนะคะทุกคนขาสูตรหนึ่งนะ มาทีนี้เราจะเอาเข้าอบนะ เชฟจะบอกไฟอีกรอบหนึ่งนะ เราจะอบไฟบนไฟล่าง
ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ อบประมาณ สิบห้า นาทีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาเข้าอบได้เลยค่ะ
อ่า
นี่ เอาเข้าเตาอบได้เลย นี่ อบน้องไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะเชฟก็จะพาทุกคนผสมสังขยาใบเตยกันค่ะ ส่วนผสมนะคะ
โอ้
สังขยาชาไทยหนึ่งถุง ทำผสมเรียบร้อยแล้วได้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าหนึ่งถุงนี้จะมีสองถุงเล็กแบบนี้นะคะทุกคน
ค่ะ
เหมือนถุงเล็กตัวหนึ่งเนี่ย ถุงเล็กอันเนี้ยกวนเรียบร้อยแล้วน้ำหนักเกือบห้าร้อยกรัมค่ะ
อ๋อ
เวลาเราผสมทุกคนคุ้มมาก
อูได้เยอะมาก
ใช่
ดูได้แค่นี้นะ
ตัวนี้ดิฟตัวนี้พี่พี่จ๋าเราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้บ้างคะ
เอาไปราดกับไข่นกกระทา
เออ
เอาไปจิ้มกับปลาต้องโก
เขาเรียกว่าอะไรนะ ไข่เต่าตัวนี้นะพี่พี่จ๋าเป็นไซส์ห้าร้อยกรัม
ใช่ค่ะ นี่ไม่ทันแล้ว
ใส่ไข่แค่หนึ่งฟองนี่ได้ครึ่งกิโลเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใส่น้ำเปล่าลงไปนะค่ะ
อา ทุกคนแป้งสำเร็จของเราคือไข่หนึ่งฟอง น้ำเปล่าน้ำเปล่าสองร้อย
ได้ครึ่งกิโล ค่ะ
นมข้นจืดสองร้อย แค่นั้นจ้ะ
จบ
ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะจ๊ะ รสชาติคือเป๊ะเวอร์
แล้วกลิ่นนะพี่พี่จ๋ากลิ่นคือหอมมาก
เข้มข้นมากนะเชฟ
เป็นชาใต้นะพี่พี่จ๋าชาที่
อ่าเป็นแบบว่าเป็นชาไทยที่แบบมีความเข้มข้นมากๆเลยนะจ๊ะพี่ๆ
แต่ไม่ขมนะเชฟบอกเลย
มัน the best อะทุกคนนี่
พี่พี่จ๋าทำสมมติเราทำหนึ่งวันเนี่ยเก็บได้ไปเป็นอาทิตย์เลยนะในตู้เย็น
ใช่ทุกคนในไอ้ใส่ถุงแล้วก็มัดดีๆนะคะทุกคนค่ะ เก็บไว้ในช่องธรรมดา
ตู้เย็นปกติได้เลย
ใช่ ไหนทุกคน เห็นไหม แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามีความเข้มข้นมาก
ที่
แล้ววิธีการผสมนะพี่พี่จ๋าแนะนำให้ตรงที่มันลอยๆเนี่ยทุกคน เราก็คนให้เขาแบบว่าเข้ากันก่อนนะ แล้วก็มันจะมีความสักๆของน้ำตาลเนาะทุกคนค่ะ เราต้องแบบ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะ
ค่ะ
นี่ เนี่ยทุกคนเป็นลักษณะนี้นะ ชุนนะคะทุกคน นี่ ดู กองเอาให้หมดเลยจ้ะ
สวัสดีพี่พี่หกสิบเก้า
ถ้าเราเปิดไฟแรงพี่พี่จ๋า เดี๋ยวสังขยาของเรามันจะไหม้ก้นกระทะนะคะ แนะนำให้เป็นตะกร้อที่เป็นซิลิโคนนะค่ะ วิธีการคนนะคะ เชฟจะเปิดเป็นไฟกลางนะทุกคนอ่าและเราก็ต้องคนเน้นๆตรงก้นกระทะตรงกลางกระทะเลยนะทุกคนค่ะ
สีสวยมาก
ไม่งั้นมันจะทำให้สังขยาของเราเป็นก้อนเป็นเม็ดนะ อาจจะไหม้ได้นะคะ ถ้าเราเปิดไฟแรงนะทุกคนค่ะ นี่ทุกคน
อันนี้คือ
เดี๋ยวเชฟขอคนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน วิธีการคนนะพี่พี่จ๋าเราจะคนแบบว่าสมมติว่าเป็นรอยตะกร้อแล้ว เราก็ผ่อนไฟเป็นไฟอ่อนนะทุกคน แล้วเราก็คนไปสักพักหนึ่งนะ
ค่ะ
อ่าไม่งั้นมันจะทำให้สังขยาของเราแบบแตกมันนะคะ ทุกคนค่ะ
อ๋อแตกมาแล้วมันจะไม่เนียนใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
มันจะกลายเป็นแบบว่า
แนะนำให้คนให้เข้ากันแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เราก็เทลงเลยจ้ะ ด้านนี้ไหมจ๊ะ ทุกคนชาไทยทำไมสีเข้มจังเลย หอมมาก
เยอะมากใช่ไหม
อ่า แบบนี้เลยจ้า แม่จ๋า แบบนี้เลยจ้ะ ปาดลงให้หมดนะจ๊ะ
สองถุงนะคะพี่พี่จ๋า
ทุกคนหอมมากอะ
และอีกอย่างหนึ่งนะพี่
การเช็คเค้กนะคะพี่ๆ เขาทำกันยังไงเนาะวิธีการเช็คเค้กนะ เราจะใช้ไม้ทุกคนใช้สแตนเลสก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไรคะ เวลาเราจิ้มลงไปเนื้อเค้กอะถ้าสแตนเลสอะมันจะไม่ติดขึ้นมาเลยแต่ถ้าไม้อะสมมุติว่าเนื้อเค้กเราไม่สุก
อ๋อ ค่ะ
ไม้เนี่ยเนื้อเค้กจะติดขึ้นมาทันทีเลย แต่ถ้าเค้กสุกก็จะไม่มีเนื้อเค้กติดเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนคะ
อ๋อ แล้วจิ้มนะพี่พี่
อ่า แนะนำให้เป็นไม้นะคะพี่พี่จ๋า
รู้สึกว่าต้องจิ้มตรงกลางด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงกลางอะเรามาดูค่ะ เปิดแบบนี้ปุ๊บ
อุ้ย
เราเน้นเลยค่ะถ้วยตรงกลางเลย นี่ นี่ทุกคน
นี
จิ้มออกมาแล้วเนื้อ่เค้กไม่ติดเลย แสดงว่าสุกแล้วค่ะ
อันนี้คือเรียบร้อยนะจ๊ะพี่พี่จ๋า
อืม เวลาปิดเตาทุกคนค่ะ เราก็จะแง้มเตาไว้แบบนี้นะ เพื่อที่ขอบตรงนี้มันจะได้ไม่ดำนะคะก็ไม้ปลายแหลมได้นะ ไม้ที่เราจิ้มเค้กเมื่อกี้เนี่ย จิ้มลงไปเราก็
เราต้องทำตรงกลางก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ คว้านคว้านรอบๆนะคะ ทุกคนค่ะ
อ๋อ
อืมแบบนี้ค่ะ ใช่
ให้มันมีพื้นที่ในการแบบว่า
อ่า
ใส่ไส้ลงไปนะเลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าใส่ไปเลยทะลักแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าโห
อะไรแบบนี้ เวลาเราบีบนะทุกคนเราก็ดันลงไปข้างล่างเลยนะ
อุ้ยเห็นเห็นไหมเห็นไหมโอ้มันเหมือนมันพองขึ้นเลยอะพี่พี่
ใช่ มันเหมือนดันขึ้นมา แต่ว่าข้างในอย่าทั่วถึงนะทุกคน
นี่ ไส้ตัวนี้เอาไปทำไส้ขนมปังได้นะ
อ่าได้ค่ะพี่พี่จ๋าอ่ะทีนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาโรยน้ำตาลโดนัทนะจ๊ะพี่พี่เราก็โรยได้เลยค่ะ
รีบขึ้นมา
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน คัพเค้กชาไทยทำง่ายไหมคะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะเชฟขอตัวไปแล้วค่ะ เจอกันเมนูหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เชฟด้วยนะคะ